เจ็ดวิธีปั้นทีมงานให้โตของคนสำเร็จในวงการเขาทำกัน งานบางอย่างนะคะที่เราทำไม่สามารถทำสำเร็จได้เพียงตัวเราคนเดียวเท่านั้นจำเป็นต้องมีทีมงานคอยสนับสนุนคอย support หรือว่าคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และทีมที่ดีนะคะจะต้องอยู่ร่วมกันเพราะความเชื่อใจ ความเชื่อมั่นไม่ใช่เพราะงานหรือหน้าที่ การสร้างทีมให้มีประสิทธิภาพนะคะเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำอย่างมีระบบและต่อเนื่อง ย้ำนะคะต้องมีระบบและต่อเนื่อง เจ็ดวิธีนี้มีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง เต็มใจที่จะอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันเป็นทีมแน่นอนว่าบางทีเนี่ยจะต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างส่วนตัวบ้าง เพื่อมาซึ่งประโยชน์บางอย่างของส่วนรวม สอง กำหนดบทบาทหน้าที่ ทีมงานจำเป็นต้องมีผู้นำค่ะ เพราะผู้นำจะได้กำหนดบทบาทหน้าที่ให้กับคนในทีม ใครถนัดงานแบบไหนก็ให้ทำ คนทุกคนค่ะ ถ้าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดจะทำได้ดี จากประสบการณ์ที่พี่หญิงเคยทำธุรกิจขายตรงนะคะ และเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทหลายๆบริษัท แล้วก็แบรนด์ในออนไลน์หลายๆแบรนด์นะคะ สิ่งหนึ่งเลยก็คือคนในทีมแต่ละคนนะคะ เก่งแล้วถนัดไม่เหมือนกัน แล้วชอบไม่เหมือนกันด้วย เมื่อเขาได้ทำในสิ่งที่เขาเก่ง เมื่อเขาได้ทำในสิ่งที่เขาถนัดและชอบ เมื่อผลงานออกมาดี ก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้น ข้อที่สามค่ะ สร้างระเบียบและกติกาในการทำงาน เมื่อคนมาอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีกฎกติกา ทุกคนจะทำตามใจชอบ เมื่อไม่มีกฎส่วนรวม ทุกคนจะสร้างกฎส่วนตัวขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราให้ทุกคนทำตามใจชอบเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันจะตามมาแน่นอน หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีการเลือกที่รักมักที่ชัง เลือกปฏิบัติก็จะเกิดการน้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้ส่งผลต่องานสามารถสะดุดได้ กติกานะคะ มีไว้เพื่อให้คนจำนวนมากเนี่ยทำงานไปในทิศทางเดียวกัน และข้อที่สี่ รวมใจคนในทีมให้เป็นหนึ่งเดียว หลายกายหลายความคิดแต่หัวใจเดียวกัน คือทุกคนนะคะต้องพร้อมที่จะรับฟังซึ่งกันและกันเสมอ ทุกคนต้องพร้อมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อเป้าหมายเดียวกัน และจะเดินเคียงข้างกันโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อไปสู่เส้นชัยพร้อมกัน เหมือนวลีที่ว่า ไปคนเดียวไปได้ไว ไปด้วยกันไปได้ไกล เคยได้ยินไหมคะ และข้อที่ห้าคือให้ทุกคนค่ะมีส่วนในการทำผลงานให้กับทีม เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ออกความคิดเห็นที่ดีที่สุด ซึ่งความคิดที่ดีที่สุดเกิดจากหลายๆคนได้ร่วมกันแสดงความคิดเหมือนกับการระดมสมองนะคะ เอาความคิดเห็นที่ตรงกันมากที่สุดมาเป็นแนวในการปฏิบัติ ข้อหกค่ะสร้างความฮึกเหิมให้ทีมตลอดเวลา เหมือนที่บิ่งพูดเสมอว่าเราต้องมีการปลุกไฟ ให้กับตัวแทนเมื่อปลุกไฟแล้วต้องใส่วิธีการไปด้วยบางคนเนี่ยรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกอยากทำแต่ไม่มีวิธีการที่จะทำเขาก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้มีไฟแต่เฉพาะที่มาเจอเรามีไฟแต่เฉพาะเวลาที่มาเจอผู้นำดังนั้นเนี่ยวิธีการสำคัญเสมอปลุกไฟเสร็จใส่วิธีการด้วยหน้าที่ของผู้นำทีมอีกอย่างหนึ่งคือการสื่อสารหรือการพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจพูดเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดพลังและขับเคลื่อนของคนในทีมการ motivate หรือการปลุกไฟเนี่ยสำคัญไหมสำคัญมากไม่น้อยไปกว่าวิธีการเลยนะคะถ้าหากคุณมีแต่วิธีการแต่คุณไม่ปลุกไฟให้กับตัวแทนของคุณเลยเนี่ยบางคนเนี่ยรู้วิธีการแต่รู้สึกว่าจิตใจมันห่อเหี่ยวไม่ฮึกเหิมไม่อยากที่จะเดินตามเป้าหมายหรือต้องการที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จละและข้อที่เจ็ดคือเพิ่มแรงเหวี่ยงเมื่อถึงเส้นชัยย่อยเมื่องานเราสำเร็จลงนะคะจำเป็นต้องมีการฉลองความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการชมเชยการจัดงานเลี้ยงการโปรโมทให้คนในทีมรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญหรืออาจจะมีของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นแรงเหวี่ยงให้ทีมเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นและประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเจ็ดวิธีนี้นะคะจะทำให้ทีมของคุณเติบโตอย่างแข็งแกร่งถ้านำความรู้นี้ไปต่อยอดแล้วลงมือทำด้วยตัวเองเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วจงคิดไว้เสมอว่าคุณทำได้แล้วคุณจะทำได้ค่ะเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ